สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เราต้องมารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถบอกยกตัวอย่างการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชได้นะคะ ข้อที่สองนักเรียนต้องสามารถเขียนยกตัวอย่างพืชที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นะคะ และข้อสุดท้ายนักเรียนต้องมีความใฝ่เรียนรู้แล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันเรามาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนกันไปในชั่วโมงที่แล้วก่อนนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนถึงเรื่องปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตใช่ไหมคะอ่าค่ะ ในวันนี้ก็เรียนเรื่องการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช ซึ่งเกี่ยวข้องกันยังไงเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช สวัสดีค่ะน้องๆ จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับเรื่อง ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชไปแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องใหม่ เราไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้เรามารู้จักกับเรื่อง การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชกันค่ะ น้องๆ คะ สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคน พืช หรือสัตว์ จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า โดยการแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมา เมื่อมีสิ่งที่มากระตุ้น สิ่งเร้าก็คือ สิ่งที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคน สัตว์ พืช เช่น แสง เพื่อให้น้องๆได้เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้น เราไปทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กับการทดลอง การตอบสนองต่อแสงของพืช เรามาทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ ได้แก่ หนึ่ง ต้นถั่วเขียวที่เพาะแล้ว สอง กระถางขนาดเล็กสองใบ สาม กล่องทึบที่เจาะรูให้แสงเข้าข้างเดียว สี่ สำลีหนึ่งถุง เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมสำลีใส่ในกระถางต้นไม้ของเราทั้งสองกระถาง แล้วรดน้ำให้ชุ่ม ขั้นตอนที่สอง เลือกต้นถั่วที่มีขนาดสูงประมาณ ห้า เซนติเมตร และลำต้นแข็งแรง สองต้นค่ะ แล้วนำมาปลูกในกระถางที่เตรียมไว้ ใบละหนึ่งต้น ขั้นตอนที่สาม นำกระถางใบที่หนึ่ง วางไว้ในที่ที่มีแสงแดด ขั้นตอนที่สี่ นำกระถางใบที่สอง วางในกล่องทึบที่ปิดฝาให้แสง เข้าได้เฉพาะด้านที่มีรู และรดน้ำทั้งสองต้น ทุกวันติดต่อกันเป็นเวลาห้าวัน ขั้นตอนที่ห้า สังเกตและบันทึกผลการทดลอง
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
น้องๆ คะ ต้นถั่วเขียวที่น้องๆ ได้สังเกตและบันทึกผลการทดลองไปแล้วนั้น มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่คะ จากการทดลอง น้องๆ จะสังเกตว่า กระถางใบที่หนึ่งที่เราเอาไปตั้งไว้ในที่ที่มีแสงสว่างตามปกติ ลำต้นจะมีลักษณะตั้งตรงเป็นปกติ กระถางใบที่สองที่ใส่ในกล่องทึบแสงที่มีแสงส่องเฉพาะด้านที่มีรูเจาะไว้ ต้นไม้ในกล่องจะมีลักษณะเอียงหาแสง เพราะฉะนั้นสามารถสรุปได้ว่าต้นไม้จะเบนเข้าหาทิศทางที่มีแสงสว่างนะคะ เพราะพืชจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า นั่นก็คือแสงนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างของพืชที่มีการตอบสนองต่อแสงกันเลยค่ะน้องๆ เริ่มจากการบานของดอกบัวในเวลากลางวัน และการหุบของดอกบัวในเวลากลางคืน การบานของดอกกระบองเพชรในเวลากลางวัน และการหุบของดอกกระบองเพชรในเวลากลางคืน การหันดอกตามทิศทางการส่องแสงของดวงอาทิตย์ ตลอดทั้งวันของดอกทานตะวัน
การหุบใบและห้อยลงสู่พื้นของพืชบางชนิด และกางใบออกตามเดิมในเวลาตอนเช้าที่ได้รับแสงสว่าง เช่น จามจุรี กระถิน แค ผักกระเฉด และถั่วต่างๆ การหันเข้าหาแสงของพืชที่ปลูกในที่ร่ม เช่นต้นโป๊ยเซียนที่ปลูกไว้ในที่ร่ม ลำต้นจะเอนออกหาแสงแดด
ต่อไปเป็นพืชชนิดที่มีการตอบสนองต่ออุณหภูมินะคะ เช่น ต้นหูกวาง ต้นสัก ต้นรัง จะสลัดใบทิ้งเมื่อเจออากาศหนาว เพื่อลดการสูญเสียน้ำ และแตกใบใหม่เมื่ออากาศอบอุ่นค่ะ ดอกมะลิที่จะบานเมื่ออากาศอบอุ่น นอกจากนี้แล้ว พืชยังมีการตอบสนองต่อน้ำที่เป็นสิ่งเร้าอีกด้วยนะคะ โดยเราจะสามารถสังเกตได้จากการงอกของพืช รากของพืชจะงอกออกไปทางด้านที่มีน้ำมาก เพื่อดูดซึมน้ำและแร่ธาตุในดิน ถ้าต้นไม้ที่ขาดน้ำ ใบก็จะเหี่ยวแห้งเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้พืชก็มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าชนิดอื่นอีกนะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอเหล่านี้และช่วยกันตอบนะคะ ว่าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอะไร ใบของต้นไมยราบนั้น เมื่อถูกแตะเพียงเบาๆ ใบก็จะหุบเข้าหากันอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ถาวร ต้นกาบหอยแครง เมื่อมีแมลงบินมาเกาะ ใบของมันจะหุบลง พร้อมทั้งปล่อยน้ำย่อยออกมาย่อยแมลง แล้วดูดซึมสารอาหารที่พืชต้องการไปใช้ ด้วยอย่างนี้เอง เราจึงเรียกพืชเหล่านี้ว่า พืชกินแมลง
หม้อข้าวหม้อแกงลิง ลักษณะของใบจะเหมือนหม้อที่เปิดอยู่เพื่อรอเหยื่อ และจะผลิตน้ำหวานไว้ให้แมลงมาดูดกิน เมื่อมีแมลงมาเกาะก็จะค่อยๆผลิตน้ำย่อยรอไว้ในหม้อ เมื่อแมลงมาดูดเพลิน บางตัวอาจตกลงไปในหม้อ และจมน้ำตายหรือขึ้นมาไม่ได้ หลายๆวันก็จะตายแล้วถูกน้ำย่อยย่อยสลาย เอาสารอาหารในตัวแมลงไปใช้งาน
ต้นหยาดน้ำค้าง เป็นพืชกินแมลงอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งจะสร้างหยดน้ำเหนียวๆจำนวนมากไว้บนผิว เมื่อโดนแสงแดด จะดูคล้ายน้ำค้างบนยอดหญ้า เพื่อให้แมลงมาดูดกิน และเมื่อแมลงมาเกาะ จะรู้ว่าหยดน้ำที่เห็น ที่จริงแล้วเหนียวคล้ายกาว เพื่อจับแมลง ยิ่งแมลงยิ่งดิ้น ก็จะยิ่งมีการสร้างหยดน้ำเพิ่มขึ้น และใบของมันก็จะค่อยๆมวนเข้าหากันจนมิด แล้วย่อยแมลงให้เป็นสารอาหารที่นำไปใช้ค่ะ จากที่น้องๆได้ดูไปเมื่อสักครู่นั้น เป็นการตอบสนองต่อการสัมผัสนั่นเองค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาสังเกตการงอกของเมล็ดพืชกันนะคะน้องๆ จากที่เราได้สังเกตไปนะคะน้องๆ จะเห็นได้ว่าเป็นการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงโลก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพืชส่วนมากจะมีการเจริญเติบโต โดยที่รากจะเจริญเติบโตลงสู่ด้านล่าง ตามแรงโน้มถ่วงของโลก และลำต้นที่ตั้งขึ้นนั้น เป็นการต้านทานแรงเสียดทานของโลก เอาละค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะพบกับกิจกรรมสุดท้าย เราไปทบทวนอีกครั้งนะคะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนั้น ได้แก่ การตอบสนองต่อการสัมผัส การตอบสนองต่อแสงแดด การตอบสนองต่ออุณหภูมิ การตอบสนองต่อน้ำ ซึ่งพืชจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ด้วยการเคลื่อนไหวและเจริญเติบโต และการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงของโลก ที่ลำต้นจะตั้งตรง ส่วนรากก็จะเจริญเติบโตลงสู่ดิน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปร่วมสนุกกับกิจกรรมสุดท้าย ฉายเดี่ยวได้เลยค่ะ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ต้นไมยราบ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เป็นการสัมผัส
คุณนายตื่นสายเป็นพืชที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าประเภทแสง พืชที่ตอบสนองต่ออุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิต่ำ ต้นหูกวางจะมีการผลัดใบทิ้งเพื่อลดการคายน้ำ
ต้นกาบหอยแครงจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยการสัมผัส เมื่อมีแมลงมาสัมผัส กาบทั้งสองจะหุบเข้าหากันเพื่อจับแมลง
ดอกทานตะวันเป็นพืชที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าประเภทแสงค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช ครั้งต่อไปเราจะได้มารู้จักกับเรื่องการปรับตัวของพืชกันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้น เราจะได้เรียนรู้กันในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ก็จบลงแล้วนะคะ เรื่องการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช นักเรียนจะเห็นได้ว่าพืชเนี่ยมีการตอบสนองต่อแสง ไม่ว่าจะเป็น ในการทดลองนะคะที่ว่า เรา เอาต้นไม้ไปไว้ในกล่องแล้วก็ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนักเรียนจะเห็นว่า ต้นไม้นะคะจะเบนเข้าหาแสงนะคะ หรือ ดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้วบานในตอนกลางวันแล้วก็หุบในตอนกลางคืนนะคะ หรือ การตอบสนอง ของต้นกระบองเพชร ที่จะมีดอกบานในตอนกลางวันและหุบในตอนกลางคืนนะคะ หรือ ดอกทานตะวันที่จะหัน หันหน้าดอกไปทางทิศที่มีแสงอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็พืชที่มีการตอบสนองต่ออุณหภูมิ อย่างเช่น ต้นหูกวาง ต้นสัก หรือว่าต้นรังนะคะ แล้วก็พืชที่มีการตอบสนองต่อน้ำ พืชที่มีการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วง แล้วก็มีการยกตัวอย่างพืชอีกหลายอย่างนะคะ ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ คุณครูก็ อยากจะให้นักเรียน เขียนยกตัวอย่าง การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชมาหนึ่งอย่าง พร้อมทั้งวาดรูปประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ดอกบัวที่มีการ บานในตอนกลางวันแล้วก็หุบในตอนกลางคืน หรือใครจะวาดรูป การตอบสนองต่อสิ่งเร้า ที่มีต่ออุณหภูมิ ต้นไม้ที่ผลัดใบในช่วงหน้าหนาวก็ได้นะคะ หรือใครจะวาดรูป ต้นไม้ยาราบที่หุบเมื่อโดนสัมผัสก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องนี้ก็จบลงไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะทำงานมาส่งคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ